พระกริ่งดาวเจ็ดดวง เป็นพระกริ่งปวเรศน้อย พิธีดาวเจ็ดดวงของอาจารย์เทพสาริกบุตรสร้างปี 2505 ตอนนั้นดาวชุมนุมกัน7ดวง ก็ท่านก็ได้สร้างพระจำนวนหนึ่งรวมถึงพระกริ่งปวเรศน้อย
เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญพรหมสี่หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่สืบเนื่องมาจากที่อาจารย์เทพท่านไปศึกษากับสายของวัดประดู่โรงธรรมนะวัดสแกที่ท่านทำพระพุทธาภิเษกร่วมกับอาจารย์เฮงไพวัน นะครับ
ตอนนั้นใส่ องค์เดียวใส่ไปสอบแล้วเกิดอุบัติเหตุ แต่ไม่เป็นไรเลยแล้วก็คู่กรณีก็ไม่ติดใจเอาความ <chuckles> อ๋อเป็นคนกลัวผีครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันนะคะ Legend Insight ของเราในสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของอาจารย์เทพสาริกบุตร จอมขมังเวทผู้เรืองวิชาทั้งทางด้านพุทธาคมและไสยเวทนะคะ จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อค่ะว่า คุณหมอโอปอจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟัง และจะมีวัตถุมงคลอะไรมาให้เราชมกันบ้างนะคะ แต่บอกไว้เลยค่ะว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามรับชมเนื้อหาในรายการของเราให้ดีค่ะ เพราะว่าใน EP สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะมีการร่วมกิจกรรมกันค่ะ มีการตั้งคำถาม ใครที่ตอบคำถามถูกต้องนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลไปเลยค่ะ เป็นพระเครื่องนางพญาที่คุณหมอโอปอจัดสร้างนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ ต้องติดตามรับชมเนื้อหาให้ดีนะคะ ใครตอบถูกก็รับของรางวัลไปเลยค่ะ ส่วน EP นี้นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ว่ากันว่าพอจารตะกรุดมหาจักรพรรดิเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เสด็จได้เป็นนายก
อ๋อ
เขาว่าบารมีของ ท่านถึงที่การเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นจอมทัพนะครับ
อาค่ะ
ตะกรุดในรอบนั้นถือว่าเป็นการทำตามรูปแบบโบราณของการลงตะกรุดมหาจักรพรรดิ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของอาจารย์เทพคือตะกรุดมหาจักรพรรดินี่ขออนุญาตให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นี่เราใส่กรอบไว้
อันนี้เป็นของที่อาจารย์เทพจารไว้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับท่านทำไว้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบฝอยสมัยก่อนนะครับ
โอ้
ที่ให้เมื่อสักปี 2500 นะครับท่านเขียนรายละเอียดไว้ชัดเจนว่าในการที่ทำเนี่ยนะครับ ทำขึ้นมาแล้วให้อิทธิแต่จริงว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องทางใจฉะนั้นสิ่งที่ ทุกท่านจะใส่จะแขวนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าถ้าในกลุ่มของสายอาจารย์เทพแล้วเนี่ยถือว่าตะกรุดมหาจักรพรรดิเป็นเครื่องรางชั้นสูงเป็นเครื่องรางที่ใส่แล้วให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเอาง่ายๆครับ ทำปุ๊บสนิทเป็นนายก ฉะนั้นมีทางด้านพุทธคุณทางด้านมหาอำนาจคาดแคล้วนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับผมมีตัวอย่างเรื่องนี้ผมได้ฟังจาก ภรรยาของท่านอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งเคยได้ยินคุณสออาสนจินดานะครับ คุณสออาสนจินดาเนี่ยเอาตรงๆเมื่อก่อนท่านก็เป็นเพื่อนกันนะครับเพราะทำหน้าที่ในการ อยู่สำนักพิมพ์คือทำหน้าที่เหมือนกับ IO ในยุคปัจจุบันคุณสออาสนจินดาคุณสมชายอาสนจินดาคุณอริสราอมันตกุลนะครับเหล่านี้เป็นกลุ่มเดียวกันที่ทำหน้าที่ในการเขาเรียกว่าทำนักหนังสือพิมพ์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่พอ มันไปขัดผลประโยชน์กับผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นก็ น่าจะเป็นจอมพลป.นะครับถ้าในความรู้สึกผมเนี่ย ในสิ่งที่ผมอ่านบันทึกนะครับก็แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่าจากบันทึกที่ผมเห็นเนี่ยก็บอกว่า สำนักพิมพ์ถูกสั่งปิดนะครับคุณสอเนี่ย คุณสออาสนจินดาเนี่ยก็มีอาชีพเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือการขายภาพศิลปะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยภาพศิลปะมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ มันจะต้องนึกออกไหมครับภาพเปลือยอ่ะภาพเปลือยภาพเปลือยอ่ะ ท่านก็มาหาอาจารย์เทพ นะครับก่อนวันตัดสินนะครับท่านก็มาหาอาจารย์เทพ อาจารย์เทพให้สมเด็จรุ่นแรกไปสมเด็จองค์เล็กๆรุ่นแรกไปนะครับใส่คอไปแล้วก็ทำพิธีเขาเรียกว่าสวดนพเคราะห์ ให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ซึ่งสมเด็จรุ่นนั้นก็เรียกว่ารุ่นสออาสนจินดาเพราะว่าท่านใส่ไปขึ้นศาลทหารแล้วไม่ถูกลงโทษนะครับเป็นรายแรกนะตอนนั้นซึ่งอยู่ในยุค เผด็จการเต็มใบอ่ะไม่มีครึ่งใบไม่มีอะไรเผด็จการสุดๆเลยนะครับอีกท่านหนึ่งก็เป็นอดีตผู้จัดการใหญ่ธนาคารสีฟ้านะธนาคารสีฟ้า ก็โดนคดีเหมือนกันนะครับก็มาทำพิธีก็เรียกว่าสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ให้พระเครื่องไปนะครับ พระเครื่องท่านเนี่ยมี พุทธคุณทางด้านของการกลับดวงได้เป็นอย่างดีนะครับก็ปรากฏว่าจากที่จะโดนคดีก็หลุดนะครับนี่เป็นความเขาเรียกว่าเป็นความอัศจรรย์ของ ฤกษ์แล้วก็กระบวนการแล้วก็ภาวะพลังจิตของท่านนะครับสำหรับ ที่เล่าสู่กันฟัง
เป็นองค์ พระสมเด็จอาจารย์เทพรุ่นแรกครับซึ่งเป็นองค์ของอาจารย์แอดนะครับ ท่านสอนอาจารย์จินดา เคยมีคดีความแล้วค่อย ก็ไปหาอาจารย์เทพแล้วอาจารย์เทพก็ทำพิธีให้แล้วก็ให้สมเด็จองค์นี้แล้วก็สั่งบอกว่าเวลาไปศาลนะห้ามคุยกับใครแล้วก็หลุดคดีช่วงนั้นเป็นช่วงปฏิวัติ
ที่
อืม
นำให้ชมเนี่ยนะครับเป็นพระบูชา
ค่ะ
เขาเรียกว่าพระพิชัยสงครามพระพิชัยสงครามห้ามสมุทรสมุทรมาจากคำว่าสมุทัยนะครับไม่ใช่ห้ามมหาสมุทรสมุทัยแปลว่าห้ามทุกพระที่บรรจุดวงเนี่ยจะมีลักษณะคือจะมีอยู่2ประเภทประเภทหนึ่งคือเป็นพระไม้อีกประเภทหนึ่งคือเป็นพระโลหะพระไม้อย่างนี้นะครับคือได้รับการแกะอันนี้บอกช่างเลยครับนี่ช่างที่แกะนี่คือเป็นช่างที่มีชื่อท่านหนึ่งชื่อช่างมงคลเหมศรี
อ๋อ ค่ะ
ด้านบนจะเป็นเขาเรียกไม้โพนิพพานคือโพที่ห่างมาเองทางกิ่งที่ตะวันออก ฐานก็จะเป็นฐานรองที่จะเป็นไม้ดุนทรีนะครับนี่จะเป็นไม้ขนุน พระเกศก็จะเป็นไม้ชุมแสงนะครับ อันนี้จะบรรจุพระธาตุไว้ที่พระเศียรแล้วก็ด้านล่างก็จะบรรจุ เกี่ยวกับของมงคลหลายๆอย่างนะครับไว้ที่ด้านล่างนะครับ คือท่านทำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่อว่าตระกูลใหญ่ๆสมัยนั้นนะครับหลายๆท่านที่ได้รับการบรรจุดวงให้ เวสสุวรรณเทพเนี่ยนะครับเวสสุวรรณเทพเนี่ยมี 2ไซส์
เวสสุวรรณเทพคือยังไง
ใช่เวสสุวรรณเทพก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับมี2ไซส์นะครับมีไซส์ ขนาดนี้คือไซส์บูชาแล้วก็ไซส์ขนาดนี้จะเป็นไซส์ขนาดห้อยคอนะครับ อันนี้ผมได้สนทนากับท่านอาจารย์อิฐนะครับท่านบอกว่า ท่านอาจารย์อิฐเอาพิมพ์ของอาจารย์เทพซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยให้ช่างสมรรัชตธรรมเป็นคนหล่อนะครับเอาไปทำเป็นรุ่นแรกของท่าน บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ท่านอาจารย์ถนอมนะครับอาจารย์ตุ๊กแกซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ย พาไปขอพิมพ์ของท่านเนี่ยมาสำหรับในการทำพระขนาดห้อยคอขึ้นนะครับแต่ส่วนนี้คือไซส์บูชาไซส์บูชาเนี่ยนะครับ เป็น ว่ากันว่าสามารถที่จะให้พุทธคุณที่ในด้านของไม่ว่าจะเป็นของการดูเรื่องของโภคทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การปกป้องสิ่งไม่ดีที่เข้าสู่ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ มีดมหาปราบโลกนะครับ มีดมหาปราบโลกเนี่ยเป็นมีดที่สร้างขึ้นตามตำราเขาเรียกว่าตามตำราของดาบฟ้าฟื้นเลย โลหะไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยตามแบบโบราณเลยนะครับตามเสภาขุนแผนว่าไงว่างั้นนะครับ ตอนที่ลงยันเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายันที่สำคัญในมีดเนี่ยจะมียันสัตตามีณส่งแผ่นดินนะครับมีโอ้ฟ้าผ่า โอ้ฟ้าผ่านี่สำคัญเลยนะครับสมัยนั้นก็บอกว่า ขนาดลงแผ่นทองแดงเพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นชนวนในการหล่อมีดนะครับ พอลงชนวนเสร็จปุ๊บเนี่ยครับลงโอ้ฟ้าผ่าโอ้ฟ้าผ่านี่เป็นณตัวหนึ่งนะครับเป็นณตัวหนึ่งในเขาเรียกในอิทเจนะครับมีพุทธคุณทางด้านของการคุ้มครองนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บเกิดฟ้าผ่าลงมาที่แผ่นทองแดงเลยนะขนาดนั้นนะครับเขาว่าขลังขนาดนั้นเลยคนที่ได้ไปเนี่ยเขาบอกว่า
อ๋อ
เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของ ลูกศิษย์อาจารย์เทพที่เรียนไสยศาสตร์นะครับจะต้องมีมีดนะครับมีขันน้ำมนต์มีฤาษี เพราะฤาษีนี่ถือว่าเป็นหมอยานะครับเพราะว่าปกติคนที่ทำหน้าที่ในการรักษาทางไสยเวทสมัยก่อนจะต้องเป็นหมอยาด้วยทำหน้าที่การไม่ว่าจะเป็นปัดเป่าหรือว่าปรุงยาให้กับท่านที่ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจมานะครับฉะนั้นก็จะมีของ3อย่างไว้เป็นที่ระลึก
อืม ค่ะ อันนี้เป็นองค์ที่อาจารย์เทพเสกเลยไหมคะหรือว่า
น่าจะเป็นของเก่าของท่านนะครับของเก่าท่านที่มีอยู่นะครับ แผ่นยันนี้นะครับเขาเรียกว่า พุทธนิมิต พุทธนิมิตด้านหน้าจะลงด้วยยันไตรสรณคมไตรสรณคมคืออะไรครับพุทธังสรณคัจฉามิธัมมังสรณคัจฉามิสังฆังสรณคัจฉามิ ตะกรุดไตรสรณคมเนี่ยถ้ามีเรื่องเล่าอย่างหนึ่งคือไกลเลยนะครับย้อนไปถึงสมัยที่ท่านพระครูรอดวัดบางน้ำวนรูปอันนั้นรูปพระครูรอดนะครับอันนั้นมาจากบ้านอาจารย์เทพเลยใบนั้นนะครับ ท่านพระครูรอดวัดบางน้ำวนเนี่ยเป็นพระเกจิเลื่องชื่อของสมุทรสาครเป็นพระมอญนะครับอาจารย์เทพเนี่ยพาพี่เขยมาอยู่ที่คลองบางโทรัตแถวแถววัดเกตุมวดีนะครับก็มีลูกศิษย์ของท่านพระครูรอดเนี่ยอยู่ใกล้ศาลเจ้าเวลาที่ศาลเจ้าตีกลองทำอะไรถ้าหากไม่ไปร่วมพิธีก็จะปวดหัวเหมือนเจ้าเรียกเขานะครับ
อืม
ท่านพระครูรอดก็ทำตะกรุดให้เยอะแยะมากมายทำทุกสิ่งทุกอย่างทำทั้งหมดแล้ว ก็แค่ทุเลาไม่หายนะครับอาจารย์เทพมาอยู่แถวนั้นพอดีเขาก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับอาจารย์เทพทำตะกรุดนี้ให้นะครับตะกรุดนี้เขาเรียกว่าตะกรุดไตรสรณคมประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดนะครับพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดให้ไปปรากฏว่าหลังจากนั้นลูกศิษย์ท่านพระครูรอดนะครับ ก็ไม่ปวดหัวอีกเลย ไม่ว่าจะศาลเจ้าจะตียังไงก็ไม่ปวดหัวไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ตะกรุดนี้ตลอด หลวงปู่รอดก็เกิดความสงสัยมาหาอาจารย์เทพว่า ทำไม ลงตะกรุดอะไรให้ไปครับมีคำสั้นๆระหว่างอันนี้เป็นข้อบันทึกนะครับมีคำสั้นๆระหว่างท่านอาจารย์เทพกับพระครูรอดว่าหลวงปู่ทำดีทุกอย่างแต่หลวงปู่หลงลืมพระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดอันนี้เป็นเรื่องเล่าของตะกรุดไตรสรณคมนะครับมีเรื่องของการขจัดสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่เรียกตะกรุดไตรสรณคม
อืม
อันนี้จะเรียกตะกรุด3ดอกนะครับ
ค่ะ
ตะกรุด3ดอกเนี่ยครับ เป็นมหาจักรพรรดิรูปแบบหนึ่งนะครับ3ดอกนี้ลงด้วยพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับเป็นพระพุทธคุณ56ธรรมคุณ แล้วก็สังฆคุณนะครับรวมเป็น108อันนี้เป็นยุคแรกคือที่ทำให้ท่านจอมพลสฤษดิ์จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นหลายๆดอกท่านอาจารย์เทพก็เลยรวม
ค่ะ
เป็นดอกเดียว ว่ากันว่าอันนี้เป็นว่ากันว่านะท่านก็ไปตามท่านอาจารย์เฮงนะครับแต่ปรากฏว่าอาจารย์เฮงไม่สอนนะครับเพราะว่าลักษณะของตะกรุดอาจารย์เฮงกับตะกรุดอาจารย์เทพต่างกันในมหาจักรพรรดินะครับ ของอาจารย์เฮงจะลงด้วย พระอิทธิมหาสาวก80แล้วก็พระวิปัสสี28เป็น108ของอาจารย์เทพลงด้วยรัตนมาลาอีห้องพุทธคุณแล้วก็สวากขาโตห้องพระธรรมคุณแล้วก็สุปฏิปโนห้องพระสังฆคุณ รวมกันเป็น108จะเป็นตะกรุดดอกเดียแบบนั้นนะครับแต่ว่าการตีตารางจะลักษณะคล้ายๆกันคนที่เห็นทั่วไปจะเป็นลักษณะของค่อนข้างที่จะ standard นะครับ standard
และที่ท่านไปเรียนที่วัดประดู่นี้ท่านไปเรียนยังไงอะ
ถ้าเป็นที่วัดประดู่เนี่ยนะครับคืออย่างนี้นะครับท่านเนี่ยพอไปหาอาจารย์เฮงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยครับความรู้สึกคือตอนนั้นนะครับอาจารย์เฮงไม่สอน อาจารย์เฮงไม่สอนในบันทึกของท่านเขียนว่าท่านไปหาหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับไปหาหลวงปู่ศรีวัดสแกเพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยนวิชากันนะครับแล้วต้องบอกนะครับวิธีการลงตะกรุดระหว่างของหลวงปู่ศรีหรืออาจารย์เฮงกับอาจารย์เทพมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ากระบวนการหรืออะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในลักษณะองค์ประกอบเดียวกันคือการรวบรวมของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเอาไว้นะครับซึ่งในคอผมก็จะใช้แบบนั้นนะครับขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ของคุณหมอก็เยอะเหมือนกันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มี เดี๋ยวค่อยอันนี้เป็นตะกรุดแบบที่ของท่านลงไว้นะครับอันนี้เป็นเงินทองนาคนะครับอันนี้จะเป็นของ รูปแบบเขาเรียกว่าเป็นตะกรุดแบบของสมเด็จพระจันทร์โตนะครับซึ่งอยู่ในตำราเก่าของวัดระฆังก็มีก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของท่านเลยเขาเรียกเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ พรหม เหรียญพรหมของอาจารย์เทพเนี่ยครับด้านหลังลงด้วยยันมหาราชนะครับยันมหาราชเนี่ยเป็นยันที่มีพุทธคุณทางด้านของเมตตาค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปของพระปัทมังสหบดีพรหมนะครับเป็นรูปพระพรหม เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ผมเรียกว่าถ้าใครเข้ามาทุกคนก็ต้องชอบเหรียญแบบนี้ครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับปั๊มครั้งแรกอาจารย์เทพปั๊มอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับจากลูกศิษย์ที่ไปทำอันนี้เป็นการปั๊มครั้งแรกเนื้อเงินเนื้อทองคำ9เหรียญเนื้อเงิน30แล้วก็มีเนื้อว่าประมาณสักร้อยเศษนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงราวๆพัน จากนั้นก็จะมีพวกบล็อกที่2บล็อกที่3ตามมาคือเป็นแตกต่างกันที่ตัวตัดนะครับฉะนั้นสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวมีคำอธิบายให้นะครับ อีกอันนึงที่เรื่องชื่อของท่านเลยนะครับก็คือพระราหูนะครับ ใช้ช่างแกะเดียวกับหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองนะครับ เป็นตำราที่ท่านได้สืบทอดมาจากท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นะครับเขาเรียกว่าแก้ดวงตกได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับตัวผมเป็นทายาทของลูกศิษย์อาจารย์ท่านหนึ่งครับก็คุณพ่อชื่อพเด็จ ครับก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตัวผมเองก็ทันสมัยอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ด้วยส่วนหนึ่งก็เคยพบอาจารย์แต่ว่าตอนนั้นเด็กมากอะไรเงี้ยครับ ช่วงตอนแรกๆเนี่ยช่วงตอนสมัยเด็กๆเนี่ยก็ค่อนข้างสนใจแล้วก็ได้ฟังได้อะไรมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอ อายุเยอะขึ้นก็ไม่ค่อยเชื่ออยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งอายุเยอะขึ้นมาอีกช่วงสักประมาณ30ปลายๆเนี่ยครับก็เริ่มกลับมาสนใจใหม่แล้วก็เริ่มทดลองเหมือนกำลังจะมีคดีความอะไรเงี้ยมีลูกค้าเขาจะแบบเอาเรื่องเอาราวก็ปรึกษาคุณพี่หมอครับใช้เครื่องรางแล้วก็ใช้คาถาบางส่วนก็ได้ผลค่อนข้างดีครับก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ก็เลยกลับมาเชื่อใหม่ ต้องใช้กะลาตาเดียวแล้วก็ต้องลงตอนที่ถ้าสุริยะ ถ้าเป็นยันสุริยะประภาต้องลงตอนสุริยคราสเลย แล้วก็จันทรประภาก็คือต้องลงตอนที่เป็นจันทรคราส ก็ปีนึงมันจะได้แค่2ครั้งประมาณเนี้ยครับแล้วก็อันนี้เป็น เหรียญพรหมเงินครับเนื้อเงิน ครับก็มี30เหรียญอาจารย์สร้างไว้แค่30
สีผึ้งสามไฟเนี่ยเป็นสีผึ้งโบราณนะครับตำราเดิมเนี่ยว่ากันว่ามาจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งตำราเนี่ยว่ากันว่าถึงการหุงสีผึ้ง3ครั้งนะครับใช้ไฟ3ไฟ ใช้ไฟจาก การจุดไฟนะครับให้ละลายใช้ไฟจากจิตใช้ไฟจากพระอาทิตย์นะครับ ถึง3ไฟเนี่ยมีพุทธคุณเขาบอกว่าทางด้านของเมตตาค่อนข้างสูงนะครับ
คุณหมอไปตามหานี่ก็แปลว่าเยอะมากเลยนะคะที่พยายามเก็บกลับมา
ก็หลายบ้านแล้วเข้าหลายสิบบ้านแล้วเข้าหลาย
เล่าถึงตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าไปหาแต่ละที่มันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหก็ต้องพูดนะครับว่าคนที่เก็บพระอาจารย์เทพเมื่อก่อนคือคนรวย
อืม
บางที เรา คว้าเงินไปเขาไม่สนใจครับเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนเขารวยปัจจุบันเขาก็ยังรวยอยู่ต้องอาศัยแบบลูกตื้อแล้วก็ขออนุญาตขอแบ่งปัน
อืม อืม
ขอแบบว่าขอความกรุณาบางอย่างก็เขาเรียกว่าเราขอความอนุเคราะห์ภาพนะครับเพราะบางทีเราไม่ได้ภาพมาเราขอภาพมาเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้สำหรับท่านที่ต้องการทราบประวัตินะครับ
อืม ค่ะเรื่องเล่าอันไหนที่แบบได้มายากมากๆเลยคุณหมอมีเล่าให้ฟังสักเรื่องไหมคะ
สิ่งที่ได้มายากที่สุดน่าจะเป็นอัฐิ อันนี้
อืม
สิ่งที่ประกอบอยู่นะครับเป็นเหล็กสัก
ค่ะ
ของท่านอาจารย์นะครับเอาว่ากันว่าเมื่อก่อนเนี่ยสักบุคคลสำคัญมาเยอะนะครับผู้มีอำนาจวาสนาเนี่ยนะครับ
อันนี้เลยเหรอคะ
ส่วนอันนี้เลยฮะอันนี้นะครับ
โอ้
เป็นพระผงนะครับพอดีผมฝากรุ่นที่ ทำเขาเรียกว่า ทำแบบเนี้ยนะครับทำโดยใช้พิมพ์แล้วก็ใช้เนื้อเก่าที่แตกหักเนี่ยฝากให้คุณดาวสำหรับท่านที่นั่นนะครับไปคุณดาวแจกสมาชิกเนาะ
ได้ค่ะ